สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura นะคะ วันนี้ทางช่องเราได้คัดสรรสุดยอดของขลังจากแดนใต้ที่มีพุทธคุณรอบด้าน เพชรหน้าทั่ง สำหรับท่านที่สนอกสนใจก็สามารถทักถามมาได้นะคะ เพชรหน้าทั่ง เพชรมหามงคล หรือแร่ไพไลท์ถือว่าเป็นเครื่องรางที่บรรดานักเล่นของขลังเสาะแสวงหา โดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม ที่ภาคใต้ของเมืองไทยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลับแลและธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพชรเมืองคนธรรพ์ หรือเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง หรือบางคนนะคะก็จะเรียกว่าเพชรสายฟ้า อย่างในชิ้นนี้นะคะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นโลหะผลึกเล็กๆ ฝังอยู่ในเนื้อหิน ประกอบด้วยธาตุที่มีแร่ทองคำผสมอยู่ ก็เลยทำให้มีสีออกเหลืองนวลประกายทอง เงิน หรือทองแดงก็มีค่ะ ถือว่าเป็นของดีที่ประเมินค่าไม่ได้ สำหรับเพชรหน้าทั่งสองชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถทักถามมาได้นะคะ บูชาชิ้นละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ มีเพียงสองชิ้นเท่านั้นนะคะ ที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ให้ดูรอบๆ จะถ่ายที่แสงธรรมชาตินะคะ ก็เลยจะค่อนข้างแบบสว่างๆนิดนึงนะคะ เห็นวิบแวบวิบแวบของเพชรหน้าทั่งด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นผลึกเพชรหน้าทั่งเหมือนชิ้นแรกเหมือนกันนะคะ ทั้งสองชิ้นแรก แต่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กกว่า ชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ ก็สามารถพกติดตัวได้ด้วยนะคะ หากพกติดตัวนะคะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และก็ยังมีโชคลาภด้วยค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็สามารถบูชาได้ชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ขออนุญาตคิดค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ มีเพียงอย่างละสองชิ้นค่ะ ชิ้นใหญ่และชิ้นเล็กค่ะ ส่วนตัวนะคะก็พกเพชรหน้าทั่งติดใส่ถุงเล็กๆค่ะ แล้วก็เอาไว้ในกระเป๋า กระเป๋าถืออะค่ะ ส่วนตัวก็พกไว้เหมือนกัน และนี่ก็คือเพชรหน้าทั่งชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นนี้นะคะก็สามารถบูชาได้ชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ มีเพียงสองชิ้นเท่านั้นนะคะ เอามาให้ชมแค่สองชิ้น แล้วก็คัดสรรมาให้ทุกท่านที่สนอกสนใจนะคะ สองชิ้นนี้ค่ะ นี่นะคะชิ้นแรกค่ะ และชิ้นที่สองนะคะ พอดีว่าไม่ได้ติดหมายเลขไว้นะคะ ถ้าสนอกสนใจทักถามมาได้ เดี๋ยวถ่ายภาพให้เลือกอีกทีหนึ่งได้ค่ะ ณ เวลานี้นะคะ คลิปขึ้นวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และก็มีชิ้นแบบจิ๋วๆนะคะ แบบจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ชุดละ ชุดละนี่คือหมายถึงว่า สาม สามเม็ดรวมกันนะคะ ชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ให้เปรียบเทียบขนาดนะคะว่าอันเล็ก สองเก้าเก้า ที่เป็น สาม ชิ้นรวมกันกับชิ้นใหญ่ หนึ่ง ชิ้น ห้าเก้าเก้า นะคะ ขนาดจะแตกต่างกัน สนอกสนใจทักถามมาได้นะคะ Line ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้ว วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สนใจทักถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ